ผมเชื่อว่าหลายคนเคยฟังเพลงนี้ครับ
You didn't have to cut me off. Now you're just somebody that I used to know.
นี่คือเพลง Somebody That I Used to Know ของ Gotye ศิลปินเดี่ยวชาวออสเตรเลียนะครับ หรือชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยก็คือ Walter de Backer แต่เพื่อนๆของเขาเนี่ยก็มักจะเรียกเขาว่า Wally นะครับ หรือ Wally de Backer นั่นเองครับ แต่สำหรับคลิปนี้เพื่อความไม่สับสน ขอเรียกเขาว่า Gotye แล้วกันครับ เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันมากกว่า Gotye เนี่ยได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในวันที่เขาออกอัลบั้ม Making Mirrors อัลบั้มชุดนี้นะครับมีเพลงชูโรงอย่าง Somebody That I Used to Know ที่เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2011 Somebody That I Used to Know นะครับ มันเป็นเพลงที่ฟังง่าย คือเพลงมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยครับ เนื้อเพลงมันพูดถึงความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ คือมันมีหนึ่งฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดจากความสัมพันธ์หนึ่งอยู่แต่ว่า อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาก็ทำเป็นเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกอะไร ซึ่งผมว่าพอมันเป็นเนื้อเพลงแบบนี้ มันก็เลยเข้าถึงผู้คนเนี่ยได้ง่าย เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ก็น่าจะเคยมีประสบการณ์ด้านความรักที่มันเจ็บปวดอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องดนตรีนะครับ เรื่องดนตรีเนี่ยก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเพลงเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เพลงเนี่ยพูดกันตามตรงมันมีอยู่แค่ประมาณ3คอร์ด คือเริ่มต้นมาเนี่ยมันมีอยู่แค่2คอร์ดวนกันไปมา แล้วพอมันเข้าท่อนฮุกเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก1คอร์ด แล้วมันก็วนแบบเนี้ยครับไปทั้งเพลง แต่ว่า ไอ้ความง่ายแบบเนี้ยครับ มันส่งผลให้เพลงเนี้ยได้รับความนิยมระดับปรากฏการณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันได้รับความนิยมขนาดไหน ผมบอกได้เลยว่ามันแทบจะครองใจคนไปเกือบครึ่งโลกแล้วครับ ดูจากชาร์ตครับ นี่ก็เป็นชาร์ตเพลงที่ Somebody That I Used to Know เข้าไปทำอันดับของแต่ละประเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่ามีประเทศอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับก็ขึ้น top chart ที่บ้านเกิดของตัวเองเลยครับ ก็คือที่ออสเตรเลีย ก่อนที่จะค่อยๆยึดครอง top chart ในแต่ละประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ หรือว่าสวีเดน สโลวาเกีย สกอตแลนด์ โรมาเนีย โปแลนด์ นิวซีแลนด์ เนเธอร์แลนด์ เม็กซิโก รวมถึงอิตาลีด้วยครับ แล้วก็ ความแรงของเพลงนี้ครับมันยังไม่หยุดแค่นี้ครับ มันส่งผลให้ Gotye เนี่ย คว้ารางวัลแกรมมี่ในสาขา Record of the Year แล้วก็ Best Pop Duo Group Performance และ Best Alternative Music Album ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะว่าสื่อของออสเตรเลียเองเนี่ยเขาก็ยกย่องว่า Gotye นะครับเป็น ศิลปินที่มีความสำคัญต่อวงการศิลปะในบ้านเขาอะนะครับ ส่วนตัวเพลง Somebody That I Used to Know ก็ถูกเชิดชูในฐานะเป็นหนึ่งในเพลงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่หลังจากปรากฏการณ์ความร้อนแรงของ Somebody That I Used to Know จบลง ชื่อของ Gotye ก็ค่อยๆหายไป คำถามคือ Gotye เนี่ยเขาหายไปไหน
I don't wanna be a savior anymore. I only take it to the top.
คือจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ เขาก็แค่กลับไปทำเพลงกับเพื่อนๆของเขา ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นศิลปินเดี่ยว เขาเคยมีวงกับเพื่อนๆมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ตั้งแต่ปี 2002 ซึ่งเขาใช้ชื่อวงนั้นว่า The Basic ซึ่งในปี 2015 เนี่ย The Basic ก็ได้ปล่อยอัลบั้มหนึ่งที่มีชื่อว่า The Age of Entitlement นะครับ และในปี 2019 เนี่ยก็ยังปล่อยออกมาอีกหนึ่งอัลบั้มนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Basics ซึ่งทั้ง2อัลบั้มเนี้ยมันประสบความสำเร็จในระดับที่เรียกว่าเฉพาะกลุ่มเท่านั้น แล้วก็นอกเหนือจาก The Basic แล้วนะครับ Gotye ก็ยังไปร่วมงานกับศิลปินอินดี้ป๊อปชาวอังกฤษอย่าง BBO ในเพลง The Way You Talk นะครับ
Couldn't live with you. There's something about the way you talk.
ซึ่งการร่วมงานกันครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนอัลบั้ม Making Mirrors Gotye เขาก็ชักชวนให้ BBO มา mix เพลงยอดฮิตอย่าง Somebody That I Used to Know มาแล้ว ซึ่งมันก็กลายเป็นเวอร์ชั่นที่มันดูดีไปอีกแบบนึงเลยครับ
Didn't have to cut me off. Make out like it never happened, and now we were nothing.
นอกจากนี้แล้ว Gotye ก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งค่ายเพลงที่มีชื่อว่า Spirit Level แล้วก็ Forgotten Futures อีกด้วย และในปี 2018 ชื่อของ Gotye ก็ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง หลังมีการปล่อยวิดีโอใน Channel YouTube ของวง The Basic เป็นคลิปวิดีโอการแสดงสดของ Gotye ร่วมกับวง The Basic และ Monty Cotton ในรายการ The Song Room นั่นเองครับ และแน่นอนว่าโชว์ครั้งนี้มันก็ต้องมีเพลงดังอย่าง Somebody That I Used to Know รวมอยู่ด้วย ซึ่งมันทำให้หลายๆคนเนี่ยพอได้ฟังแล้วก็นึกถึงช่วงเวลาในอดีต ในวันที่เพลง Somebody That I Used to Know เนี่ยโด่งดังทั่วบ้านทั่วเมือง
You didn't have to cut me off.
Make out like it never happened and that we were nothing.
ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี้ย Gotye จะไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่ของตัวเขาเองเลยนะครับ แต่ผมก็มีความเชื่อว่าแฟนเพลงหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงเฝ้ารอวันที่เขาจะปล่อยผลงานเพลงใหม่มาให้พวกเราฟังกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่า Gotye จะมีผลงานใหม่อีกเมื่อไหร่ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ